แฟนๆ ของวง FULL มีเหตุผลดีๆที่ต้องรีบเตรียมตัวเต็มที่ วง FULL ที่มาแรงตั้งแต่เดบิวต์กำลังเตรียมกระแสความสำเร็จใหม่ๆ ที่จะสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ ทุกคนวง FULL ที่เป็นศิลปิน RockAndRoll จากที่ราบสูงที่แจ้งเคยทำให้ทุกคนรู้จักกันในอดีตด้วยซิงเกิลยินดีที่เธอสุขเสมอ ซึ่งเพลงนี้ก็ได้รับความนิยมมากมาย จนถึงตอนนี้ยอดวิวบน YouTube ก็พุ่งไปถึง ห้าสิบเอ็ด ล้านวิวแล้ว แต่นี่ก็ยังไม่พอสำหรับวง FULL ที่มีความปังและความตั้งใจที่จะสร้างความสำเร็จต่อเนื่อง วง FULL กลับมาด้วยซิงเกิลใหม่ รอจนเธอมีใหม่ไปแล้ว ซึ่งเป็นการต่อต้านและสร้างความสำเร็จต่อเนื่องจากซิงเกิลแรกที่เดบิวต์กับค่ายจีนีเรคคอร์ดชื่อเพลง ทุกการเติบโตของเธอจะมีฉันคอยซัพพอร์ตเสมอ ซึ่งเพลงนี้ก็ได้รับความนิยมมากมายในโลกโซเชียลจนตอนนี้ยอดวิวบน YouTube ก็เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเจ็ด ล้านวิวแล้ว วง FULL ก็ไม่ลืมแฟนๆที่รอคอยให้เพลงใหม่ ยังเป็นกันเองก็สปอยซิงเกิลใหม่ ผ่านท่อนฮุกสุดติดหูบน TikTok ทำให้แฟนๆได้อินกันก่อนปล่อยเพลงเต็มทำให้มีคนแห่เอาไปใช้ในคอนเทนต์ต่างๆ ที่สนุกสนาน แต่นี่ก็ยังไม่พอ วง FULL ยังฝากเชิญชวนให้แฟนๆมาร่วมเล่นแผ่นเสียงท่อนฮุกไป พร้อมกันที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแฟนๆและวง FULL มีความเชื่อมโยงกันอย่างแท้จริงมาเล่นแผ่นเสียงท่อนฮุกกันเถอะ วง FULL กำลังสร้างความสำเร็จใหม่ๆ ที่จะทำให้แฟนๆต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง แต่นี่ก็ยังไม่พอสำหรับวง FULL ที่มีความตั้งใจ และความปังที่จะสร้างความสำเร็จต่อเนื่อง วง FULL กำลังเตรียมกระแสความสำเร็จใหม่ๆ ที่จะทำให้แฟนๆ ต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง วง FULL กำลังสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ ทุกคน จะเป็นอย่างไรก็ตามวง FULL ก็ยังคงเป็นวง FULL ที่มีความสำเร็จและความปังต่อเนื่อง ที่จะทำให้แฟนๆ ต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง และนี่ก็เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น วง FULL ยังมีความปังและความตั้งใจที่จะสร้างความสำเร็จต่อเนื่อง จะเป็นอย่างไรก็ตามวง FULL ก็ยังคงเป็นวง FULL ที่มีความสำเร็จและความตั้งใจที่จะทำให้แฟนๆ ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องมาเตรียมตัวเต็มที่กันเถอะ วง FULL กำลังมาแรงต่อเนื่อง จะเป็นอย่างไรก็ตามวง FULL ก็ยังคงเป็นวง FULL ที่มีความสำเร็จและความปังต่อเนื่อง